มาดูความโตนะครับอันนี้เขาตัดออกไปแล้วนะนี่ สี่นิ้วนะ สี่นิ้ว สี่นิ้วครับ สี่นิ้วครับนี่ สี่นิ้วกว่าๆนี่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กับกอไผ่ซางหม่นครับเป็นตอด้วนๆ ที่ตัดขายไปนะครับกอนี้มันอยู่ติดบ้านเลยมันไม่เห็นสภาพกอแล้วนะ ทีนี้ มีหลายท่านสงสัย นะครับลุงกลมเนี่ยตัดขายไปได้แปดสิบลำ มีอยู่ประมาณสี่ห้ากอห้ากอ มาได้แปดสิบลำเลยเหรอลองมาหารเฉลี่ยแล้วถ้าเกิดห้ากอตกลำหนึ่งไอ้กอหนึ่งประมาณสิบหกลำอ้าวทีนี้เรามาดูครับ ดูนะมาได้กี่ลำนะเอาลองดูกอนี้นะ ทำไมรู้ไหมครับ มันติดบ้าน แล้วบ้านเขามีน้ำไงนี่นี่น้ำมันมาอุดมสมบูรณ์นี่นี่ นี่ติดบ้าน มันก็เลยอุดมสมบูรณ์ไงแล้วขนาดไม่ค่อยมีแสงอะไรเท่าไหร่นะอ้าวเรามาดูกันว่าเขาตัดไปได้กี่ลำนะดูอ่านี่นะครับกอนี้เรามาดูนะมันมีดกมากหน่อมันเยอะมากเอาลองดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสองสามสามนี่ นี่ สามสิบสามลำอันนี้ตัดแบบโละ โละหมายความว่ามาติดบ้านพอดีเขามาซื้อก็เลยตัดสินใจตัดออกหมดเลยได้สามสิบสามลำอายุสิบปีได้สามสิบสามลำก่อนนี้นะ ก่อนนี้นะอ่ามาดูก่อนนี้ครับ อันนี้ยังเหลืออยู่หนึ่งสองเราก็ถือว่านับไปด้วยเลยนะนี่ก่อนนี้ก็อีกก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสิบเอ็ดลำกอนี้ กอนี้อ๋อนี่ลำนี่สามสิบสองนี่ลำสามสิบสองลำ กอนี้ ก็แสดงว่าสองกอนี่นะตกเข้าไปก็คือหกสิบกว่าลำแล้วหกสิบลำแล้วนี่ยังเหลืออยู่นะนี่นี่ยังเหลืออยู่นะนี่เขาไม่เอามันอ่อน คืออ่ะนู่นอีกลำ นั่นอีกลำหนึ่ง นะก็แสดงว่าเอาง่ายๆเลยนะ ที่ลุงก็เคยประเมินแล้วว่าประเมินแล้วนะว่า กอหนึ่งอ่ะถ้าดูแลกันนั่นนั่นก็ประมาณสองถึงสามลำแต่ถ้าดูแลดีเนี่ยถึงประมาณสี่ถึงห้าลำต่อกอต่อปี อันนี้มันสิบปีมันก็โอเคนะก็ถูกต้องนะไม่มั่วพูดง่าย ทีนี้มันมีสี่นี่เห็นแค่สองกอได้หกสิบลำไปแล้ว อ่าทีนี้กอบางกอเนี่ยเราไม่ได้ตัดหมดเลยนะฮะย้อนไปดูอันนี้ก็อีกกอหนึ่งนะอันนี้จะได้ไม่เยอะเพราะไงรู้ไหมเราจะเอาไว้ต่ออีกเราเอาไว้โชว์ไงเราไม่ให้ตัดหมดนะแล้วก็มันมีขาวๆนวลๆเนี่ยยังเอาไว้ต่ออีกก็กอนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักเจ็ดแปดลำมั้ง เออเออแต่กอนี้ลำใหญ่นะจะนับไหม อ่าดูที่เนี่ยเหลืออยู่แต่ลำเบิ่มเลยนะห้านิ้วแล้วมั้งเนี่ย ห้านิ้วได้แล้วครับใหญ่มาก อ่าอันนี้ก็คือจะพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าถ้าเมื่อไรเราดูแลกันดีๆเนี่ยสามลำสี่ลำต่อกอเนี่ย เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดดูแลแบบทิ้งๆกว้างๆโดยประมาณสองลำต่อกอต่อปีคุณปล่อยอายุนานๆมันก็ได้จำนวนเยอะหน่อยนะครับแต่แต่ก่อนนะอ้าวมาดูต่อครับคำว่าแต่ในลุงยังทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าทิ้งไว้นานลำมันจะผุมันจะตายเองใช้ไม่ได้นะครับมาดู มาดูกัน นี่ นี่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 เหลืออยู่พอดีเลย นี่ พอมันสิบปีเนี่ยนี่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 อย่างนี้ดูนี่นี่อันนี้ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะสวยด้วยนะนี่ แห้งแห้งตายเพราะว่ามันแก่เกินนี่อย่างนี้ไม่ได้ทำอะไรมันแห้งตายนี่นี่นี่อย่างเงี้ยแห้งตาย แห้งตายนะครับนี่ นี่ เพราะฉะนั้นก็ประมาณหกปีเจ็ดปีแปดปีเนี่ยก็คือมันเต็มกำลังของมันแล้วมันควรต้องตัดถ้าไม่ตัดลำแก่ๆมันจะแห้งตายไปเองอ้าวคลิปนี้ลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ว่าการที่เราจะตัดลำไม้ไผ่ขายเนี่ยนะอายุที่เหมาะสมเนี่ยนะเต็มที่เลยแก่ขนาดเต็มที่ก็หกปีเนี่ยก็โอ้โหสวยละ นะห้าปีหกปีเนี่ยกำลังสวยแล้วควรจะตัดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้เลยแล้วความโตนะก็อย่างที่ว่าเนี่ยอ่ะนี่เลยจะมาลองดูให้ให้ดูความโตสักหน่อยไหมมา มาดูความโตกัน มาดูความโตนะครับอันนี้เขาตัดออกไปแล้วนะนี่ สี่นิ้วนะ สี่นิ้ว สี่นิ้วครับ สี่นิ้วครับนี่ สี่นิ้วกว่าๆนี่ นี่ สี่นิ้วส่วนใหญ่ นี่สี่นิ้ว สี่นิ้ว สี่นิ้วกว่า โดยประมาณสี่นิ้วกว่าประมาณสิบปีเราเคยไปเจอที่ ทางจังหวัดเชียงรายโอ้โหกอยี่สิบห้าปีสามสิบปีนี่ สี่ถึงห้านิ้วก็มีเยอะแล้วครับ อ่าโอเคนะครับลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ